สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้ว วันนี้มาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ อันนี้ครกของผมนะครับ วันนี้ใช้ครกแบบจรวดจรวดครับผม ผมจะนำหน่อไม้ดองนี่ไปต้มก่อนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อไม่ทราบว่าไปยังไงมายังไง เรามั่นใจว่าสะอาดก่อนครับ ต้ม ระหว่างเดียวกัน ผมก็ตั้งน้ำด้านขวามือนะครับ ให้เดือด พอน้ำเดือดของผมโอเคแล้วนะครับ ผมใส่พริกแกงที่ปั่นเมื่อกี้นะครับ ก็มีพริกข่าตะไคร้ ซอยๆแล้วก็ปั่นครับผม วันนี้ที่ทำงานก็ยุ่งใช้แบบจรวดจรวดครับ อันนี้น้ำล้างครกของผมนะครับ ผมก็จะใส่เกลือไปนิดเดียว ประมาณสักช้อนชาครับผม ให้ออกปลาแรมปลาแรมหน่อย ผมเติมด้วยน้ำปลาครับ ใส่ไปนิดหน่อยก่อนครับผมแต่เดี๋ยวขาดเหลือยังไงค่อยว่ากัน อันนี้ผมใส่ปลาร้านะครับผมใส่ลงไปหน่อยนะครับผมใส่มากไม่ได้จริงๆ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ใส่หน่อยเดียวพอเอากลิ่นครับ พอน้ำแกงผมเดือดได้ที่ผมสับไก่ไว้แล้วครับ เทลงไปเลย ลงไปเลยครับผม นี่บันเทิงมาก ผมคำนวณได้เป๊ะเลยครับผมไม่ล้น ก็แบบว่าโชว์หน่อยอยู่กับกระทะทั้งวัน ก็ค้นๆหน่อยๆครับผมให้ว่าน้ำท่วมเอียงตัวด้วยครับผมลีลาเยอะปกครัวคนนี้ อันนี้ผมใส่หน่อไม้ที่ผมต้มลงไปนะครับผม โรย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  โรยลงไปครับ ชุดของผมนี่ก็ค่อนข้างพิเศษนะครับผม พอดีเรียกว่าชุดอวกาศดีกว่าเพิ่งทอดไก่เสร็จครับผมแล้วมาทำอาหารให้ลูกน้องด้วยต่อวันนี้ครับผม เอียงตัวเข้ากล้องหน้าดูครับรู้มุมกล้องมาก อันนี้วันนี้ผมไม่ใส่ผงชูรสนะครับ เพราะว่าเจอไปสองสามคอนเทนต์นี่หมดเลยชูรสครับผม ต้องไปเอาผงไก่มาใส่แทน อันนี้ขำๆนะครับ สนุกพูดกันเล่นๆครับ ตกลงว่าเป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแน่ๆ บางคนเขาก็เรียกว่าหน่อไม้ส้มครับ แล้วก็บางบ้านก็ใส่ใบแมงลัก อันนี้ผมไม่มีใบแมงลักครับ ผมใช้ต้นหอมแทน เดี๋ยวผมชิมหน่อยครับ โอ้หลับตานี่ผมผมมั่นใจมาก แต่ผมไม่ได้ชิมคนเดียวนะครับ ผมลูกน้องสามสี่คนมันมามาช่วยกันชิมครับผม บอกว่าโอ้ประทับใจมากอร่อยหูดับเลยครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยดูไก่ของผมน่าทานมาก มาแล้วครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองดูนะครับโอ้เยอะมากน่าทานจริงๆ อันนี้กันนะครับผมจับเจ้า จับสองนี้ด้วย เอ้ thank you บ๊ายบาย